สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond เช่นเคยวันนี้เราอยู่กับเกมใหม่แกะกล่องเพิ่งเปิดเซิร์ฟวันนี้เลยนั่นก็คือ Marvel Rivals นั่นเองครับเดี๋ยวเราเป็นเกมที่คล้ายๆกับ Overwatch คือไม่คล้ายหรอก <laughs> รูปแบบเกมเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นตัวละครของ Marvel ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นเองครับเนี่ยก็มีตัวละครมากมายเลยมี Spider-Man มีกัปตันบางนา <laughs> Doctor Strange เงี้ยมี Hela มี Moon Knight เยอะแยะไปหมดเลยครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วก็ผมเนี่ยจะเล่นในส่วนของกัปตันบางนาแล้วกันเพราะว่าผมถนัดที่สุดไป Let's go ไปเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเป็นเกมที่มันมากๆเลยครับผมได้เล่นไป สี่ห้า เกมเนี่ยติดงอมแงมเลยยิ่งกว่าไปแล้วก็โหลดด่านนะครับ Hell Heavens Hydra ด่านของ Hydra ครับไปโหลดด่านแป๊บหนึ่งไปเรา skip ไปเลยแล้วเราก็จะเลือกเป็นด้านของกัปตันบางนาเพราะว่าผมคือตัวละครเนี่ยมีเยอะมากครับสามสิบกว่าตัวเนี่ยอ่ามี Iron Fist ไออ่ามี Moon Knight แต่ว่าผมถนัด captain america สุดแล้วเล่นง่ายสุดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปเล่นดูก็รอโหลดเกมแป๊บหนึ่งครับนี่โยนโล่หนึ่งทีแล้วก็เตะดึงกลับขึ้นมาอย่างเท่ไปลุยกันเลยครับไม่รู้ว่าคอมผมจะไหวไหมเริ่มเริ่มแหลกแล้วโหลดฉากเนี่ยครับเขาก็จะมี cutscene ให้ดูว่ามียางมียงมียานสวยมากครับเนี่ยก็ในเกมก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยมี Goose ด้วย I am Groot อืมต่อยต่อยอันนี้มันชื่ออะไรวะมีดาบด้วยผมคุ้นคือผมเป็นปกติเนี่ยผมเป็นแฟน Marvel แล้วนะครับแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ <laughs> ทุกเกมแหละจำชื่อตัวละครไม่ได้ <laughs> ตื่นเต้นแพ้ไหมวะเนี่ยอุตส่าห์อัดคลิปไปกัปตันอเมริกาเหมือน Iron Man เลยมีข้างหลัง ด้วย
The battle starts in five, four,
ไปประตูกำลังจะเปิดครับ
two,
เอ๊ะ
one.
เอ๊ะกูดมันปีนด้านบนได้
Capture the mission area.
เพิ่งเห็น
Got it?
ไปลุยกันเลยเราก็จะวิ่งได้นะครับกัปตันอเมริกาก็เป็นสายแทงนั่นเองไปเดี๋ยวเราไปแทงให้เพื่อนกันครับเขาก็รอเราวิ่งมาครับเราวิ่งอย่างองอาจเลยมาครับเรามายึดตำแหน่งเหมือน Overwatch กระโดดไปหนึ่งทีครับหามันอยู่ไหนวะอยู่ด้านหลังพุ่งใส่หนึ่งทีกูดเอ้ยไม่ใช่ล็อกเก็ตอืมต่อยต่อยเอ้ยเวนอมมัวมัวซัวมากเลยครับเวนอมอยู่ไหนอืมอืมโยนโล่ไปหนึ่งทีปุ๊บกันกันให้เพื่อนครับดูเชิงก่อนพุ่งใส่ได้ใส่ Moon Knight ต่อครับ Moon Knight Moon Knight อืมอืมอืมต่อยต่อยเฮ้ยนี่โยนโล่ใส่ Moon Knight ตายครับบิวว่าเกือบเก็บใครไม่ได้โดดลงมาหนึ่งที อะไรลอยอยู่ด้านบนหัว กันไว้ก่อนครับ เฮ้ย นี่ Venom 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 เฮ้ย Venom มีเกราะ Moon Knight Moon Knight เอา Moon Knight ต่อ เอา Moon Knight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  ตาย อุ้ย เราก็จะตาย เหลือเลือดหนึ่งฮิวหน่อย ใครก็ได้ฮิวหน่อย ใครเป็นตัวฮิววะเนี่ย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย เดี๋ยวจะไปกระทืบเขาต่อ มันเป็นเกมโคตรนัวเลยครับ แล้วก็มันมาก อืม โยโร่ อืม โยโร่เท่ๆหนึ่งทีหนีก่อน ไม่มีตัวฮิว ตัวฮิวเราอยู่ในวาว คือผมเพิ่งมาเล่น ยัง ยังไม่ค่อยรู้ mechanic เกมเท่าไหร่นะครับ ว่าตัวไหนฮิวตัวไหนทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าจับกัปตันอเมริกานี่แหละ เล่นง่ายสุดแล้ว ต่อยอย่างเดียว ก็ผมเป็นคนที่ชอบตัวของกัปตันอเมริกามากเลยครับ นะฮะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันลอยเราไปไหนเนี่ย ลงมาดิ เรายืน ยืน ยืนในวงครับ อุ๊ย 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 ต่อย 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 กระโดด กดชิป กระโดด อืม หนึ่งทีไม่รู้โดนใคร เอาไปเท่ไว้ก่อน กันครับ กัน กัน เฮ้ย นี่โยโร่ใส่ อื้อ ต่อย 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 ไปไหนแล้ววะ ฮ่า เฮ้อ ไม่ได้พักหายใจหายคอเลย มันจัด ก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถือว่าเยี่ยมมาก เราก็จะทำการโยโร่ไปเลยครับหนึ่งที ฟึบ ไม่รู้โดนใคร โยนไปงั้นแหละ <chuckles> ทำการพุ่งใส่ Scarlet Witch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  อืม เอ้ย โดนอะไรวะ เฮ้ย โดน โดนแข็ง อุ๊ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ Wolverine Wolverine อืม Wolverine นึกว่าตัว นึกว่าเพื่อน เจอเป็นเพื่อนเลย เรากันไว้ก่อนครับ Scarlet Witch อยู่ด้านบน Scarlet Witch มาด้านล่างแล้ว ล้วงเลย เฮ้ย เอ้ย มันมีตัวอะไรบีบเราด้วย ไปดีกว่า วิ่ง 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 วิ่งกลับมาก่อน ให้โลก เอ่อ ไม่ใช่โลก ตัวอะไรสักอย่างฮิว จำชื่อไม่ได้ มีสองตัว กันไหมครับ จะชนะแล้ว เราก็ Assemble ไปเลยหนึ่งที แล้วก็ นี่ เรียบร้อย ชนะครับ อันนี้เป็นด่านยึดฐานนะครับ มันจะมีดัน payload ด้วย เดี๋ยวเราไปดูอีกสักเกมแล้วกัน เดี๋ยวพิมพ์ไป จี จี Easy อ้าวยังมีทันที่สองนี่หว่า
This is war.
หรือว่าจบแล้ว
We keep fighting until we can't fight anymore.
เราเปลี่ยนตัวได้นะครับ เดี๋ยว เอ่
Freedom's an idea that will never die.
อ เดี๋ยวเพื่อนเบื่อๆกันก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นฮักแล้วกัน
Science solves problems.
เนี่ย เป็นสายแทงให้เพื่อนเหมือน เดิม
Being the Hulk isn't.
ฮักเขาชอบทุบทุบทุบ ข้อเสียของฮักเนี่ยมันจะมีเวลานะครับ คือมันจะมีเวลากลับไปร่างคนแล้วมันจะบางมาก แต่ถ้ามันกลายเป็นร่างฮักเนี่ย มันคือมันไร้เทียมทานเลย มันแข็งแกร่งมากครับ แล้วก็ถึกมากด้วย
I forged my sword with my very soul.
นี่ นี่ ร่างคนก็จะเป็นปืนธรรมดา
There's no spell it cannot cut through.
จิ้ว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 
The battle starts in five, four, three, two,
เพื่อนค่อนข้างเป็น เป็นงานนะครับตานี้ไปลุยลุยลุย
Capture the mission area.
ลุย วิ่งก็ไม่ได้ <chuckles>
We will build the T R D, and we will set this universe right.
ฉันไม่ชอบฮัก ฮักเขาชอบทุบทุบทุบอ่าไปไปไปไม่ได้เลยทางนี้ ไปครับมีกู๊ดมี ไปลุยกันเลย
Under their noses.
เราก็ เราก็ทำไงดี กลายร่างเป็นฮักเลยครับฮักก็ชอบทุบมาแล้วโอ้ยทุบอืมโอ้ยทุบหน้าเอ้ยเอ้ยจะตายฮักจะตายเออกลับเป็นร่างเด็กเออเออโอ้ยโอ้ยไม่ซ่าแล้วครับไม่ซ่าแล้วเราต้อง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 หลบดีๆครับร่างนี้โอ้ย <chuckles> เอาเกิดมาใหม่ได้แล้วก็ฮักเขาชอบทุบทุบทุบมาใหม่แล้วทุบโอ้ยเอ้ยอืมพับโลให้กับเพื่อนทุบเอ้ยกลับร่างแล้วยิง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 โอ้ยไม่ไหวครับเพื่อนไม่ถนัดเลยไปกลับไปเล่นกัปตันอเมริกาเหมือนเดิมดีกว่า
Chaos always prevails.
ไม่ไหวไม่ไหว เล่นไม่เป็นเลยฮักไปกัปตันอเมริกาเราเหมือนเดิมนี่แหละเชื่อมันในเซรุ่ม super soldier ของเราไปลุยลุยลุยวิ่งวิ่งเราจะกระโดดแบบเท่ๆนะครับเฮ้ยทำไมมันอยู่หลังเราเนี่ยอืออืมชนหนึ่งทีฟันโดนไหมเนี่ยนี่เรียบร้อยตายครับ Wolverine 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 มาล้วงเพื่อนเราใครทำอะไรวะอ๋อฮิวเลือด
For the Soul Sword.
เราเกาะนี้ได้ไหมเนี่ยอ้าวผมหลงทางเฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกันกันให้เพื่อนหน่อยครับให้เพื่อนยิงฮึบฮึบเวนอมเวนอมอุ๊ยอุ๊ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวให้เพื่อนเข้าก่อนเราไม่มี damage ครับเราเป็นตัวแท้งฮึบเฮ้ยโยนโล่ใส่เกือบตายอุ๊ยโล่เราหมดโล่เราหมดวิ่ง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 กระโดดครับพุ่งกระแทกหนึ่งทีโอ้ยมั่วซั่วกันไปหมดแล้วโอ้โอ้โอ้เฮ้ย frame rate ตกพุ่งพุ่งพุ่งไปหนึ่งที Scarlet Witch สวยสวยได้หนึ่งตัวครับเฮ้ย Wolverine Wolverine กันกันกันเข้าเพจเข้าเข้าเข้ายืนในวงก่อนสวยใครมันอะไรกระโดดใส่ผมวะเนี่ยเดี๋ยวเรายืนยืนเอาแต้มก่อนครับเข้าได้หกสิบเจ็ดแล้วไม่ได้หยิบกัปตันมาเรียบร้อยเลยยืนไม่ไหว อืม พุ่งชนเลย พุ่งชนเลย เรา เรายืน ยืน ยืนยึดฐานไหมครับ โยนโล่ไปหนึ่งที ไม่รู้โดนใคร โยนไปก่อน อืม อยากไปลุยจังเลย <chuckles> อยู่นี่แหละ ยืน ยืนเอาแต้มกันเรา อืม โยนไปหนึ่งที แล้วก็ฉากไม่โหลดนะครับ เน็ต เน็ตผมช้า จริง ๆ มันสวยกว่านี้ อืม เฮ้ย มันจะ มันจะใช้ท่าไม้ตาย เอ๊ย เรียบร้อย โดน Scarlet Witch ใช้ท่าไม้ตายครับ เอ่อ เน็ตผมช้ามาก ไป เอา Magneto ไปเรา
I will do what it takes to protect my people, no matter the price.
เดินช้ามาก แต่ว่าถึกครับ Magneto
Almost got it!
แล้วก็เป็นตัวละครที่ยิงแรงมาก
You cannot hurt me.
เนี่ยครับ ยิง ยิงแรงมาก แต่เดินช้า
Doubt and I feel like myself again. You cannot hurt me.
โอ๊ย ๆ ๆ จะตาย โอ๊ย
You'll have to keep fighting until we have a winner.
โอ๊ย โอ๊ย ยิง ยิง ยิงธรรมดา โอ๊ย ตาย ไป เอากัปตันเหมือนเดิมนั่นแหละเราดีแล้ว <chuckles> แพ้เปล่าวะเนี่ย เรียบร้อย แพ้ครับ ไม่ไหว ยืนไม่ไหว ไป เหลือด่านสุดท้ายแล้ว ถ้าแพ้อีกก็น่าจะแพ้เลย <chuckles> เดี๋ยวกัปตันยืนนั่นแหละดีแล้ว ไป
Freedom doesn't come without a fight.
วิ่งครับวิ่ง <chuckles> ทำลายฉากได้ด้วยนะครับ
Thirty seconds before you attack.
โอ้เน็ตผม
Get ready.
อัดไปด้วย คอมแหลกมาก
Rocket, I'm counting on you on the battlefield. What? Don't got a raccoon joke like everyone else? I don't. And Quill was right. You do have, and I quote,
รอครับ รอประตูเปิด เดี๋ยวเราไปถล่มมัน กัน
one hell of a tactical brain in that tiny skull. He said that?
The battle starts in five, four, three, two,
Adam Warlock
one. All you need to do is capture the mission area.
ไม่รู้ ทำอะไรได้เหมือนกัน ไป ลุย
Got it?
ลุย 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 ลุย
When Doom sees me, he's gonna be shaking in his faceplate.
เรามีตัวแทงแค่ตัวเดียวคือเรานะครับ เราทำการกระโดดเข้ามานี่เลยครับ ยึด ยึดก่อน เฮ้ย มาแล้ว อืม มาดิ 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 เอ๊ะ จริงๆเราต้องล้วง Scarlet Witch นะครับ แต่ว่าให้เพื่อนจัดการเนาะ เดี๋ยวเรายืนสู้กับ Venom ไปก่อน เฮ้ย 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 โดน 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 เพื่อนหายไปไหนหมด อ้าว เกิดใหม่ครับ มาดิ เกิดใหม่ เอาดิ เอาดิ ไม่รู้ skill ใคร เกิดใหม่ได้ด้วย อือ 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 เอา เอาดิ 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 Scarlet Witch Scarlet Witch เหรอ Scarlet Witch เหรอ
Mission area is yours.
I'll be shipshape in no time.
เรายึดได้แล้วครับ
That's right. Everything is mine.
กันไว้
That's me.
ฮึบ เรียบร้อย Wolverine ตาย กันไว้ กันไว้ เฮ้ย ตัวอะไรมาวะเนี่ย
Friendly.
มั่วซั่ว ไปหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เรามี skill ยกโล่แล้ว buff เกราะให้เพื่อน น่าจะใช่ ยังไม่ได้อ่านเลย มันเล่นก่อน โยนโล่ไปหนึ่งที ไม่รู้ว่าถึงไหม กันครับ กันกระสุนให้เพื่อน
That's the boost I needed.
เฮ้ย Wolverine อืม พุ่งชนหนึ่งที อืม อืม ต่อย ต่อยหนึ่งที กันครับ กัน กัน Scarlet Witch ยกโล่ ยกโล่เลย ลุย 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 ลุย
Area.
ลุย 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 หยุดผมไม่ได้แล้ว โอ๊ย ต่อย บ้าคลั่ง บ้าคลั่ง <chuckles> มันโว้ย กลับมาแล้ว ไปบ้าคลั่งมา มาแล้ว อือ มาแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย มองไม่ทันเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ต่อยหมดแหละ ยกโล่ไว้ ยกโล่ไว้ เดี๋ยวรีโล่ก่อนครับ
The cosmos heals you.
ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีตัวอะไรมาอีกไหมเนี่ย มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย เขาไม่กล้า เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย มันแวบๆ เราไปลุยเลยนู่นเลยครับ ไปลุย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  เราล้วง ล้วงตัวบางๆเลย ล้วง ล้วงตัวฮิวเขา ล้วง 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 อืม ล้วง ล้วง ไม่รู้ล้วงใคร โอ๊ย อยู่ไหนวะเนี่ย
I'll be shipshape in no time.
ล้วง ล้วง ล้วงหมด ล้วง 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 ต่อย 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 อืม ต่อย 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 โยนโล่ ไม่รู้โดนใครมั่วซั่วไปหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะชนะแหละ ไป เรียบร้อย ชนะครับ ก็มันจัด เกือบแพ้แล้ว ก็จะมี cutscene สวยๆครับหนึ่ง cutscene เท่มาก ทำดีดีสุดๆเลย แล้วก็เป็นเกมฟรีด้วยครับใน Steam ก็มี เอ็ม วี พี โอค่าสามถึงสองตัวตายสี่ครับ ผมก็เลเวลสี่อยู่ที่เรียบร้อย captain america นี่โยนโล่หนึ่งที เอาละครับเพื่อนๆสำหรับเกม Marvel Rivals เนี่ย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเล่นตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอ ไปฝึกก่อนแล้วกัน เพราะว่าเล่นตัวอื่นไม่เป็นเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ